สวัสดีค่ะ วันนี้นันจะมาทำเมนูอ่าส้มตำนะของคน เมืองยะโสนะน่าจะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการตำว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่าขั้นตอนแรกก็ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่ ใส่พริกแห้งค่ะ
อ่าพริกแห้งใส่ลงไปเอาแซ่บๆเลยนะคะ
พริกแห้งใส่ลงไป
อื
แล้วก็แล้วก็มีพริกสดด้วยนะคะ
ม อ๋อพริกสดอ่า
แล้วก็กระเทียม
อ่ากระเทียมโอเค
แล้วก็
อ่าตำตำลงไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมอืมสุดยอดสิ ดูหน้าคนตำก่อนนะ เห็นไหมสวยด้วย <laughs> นี่ เราจะมาดูกันวิธีการตำของคนยโสนะมีอ๋อต้องใส่นี่ไปเพื่อที่แบบ
มันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ
อ๋อใส่มะกอกไปหน่อยเพื่อป้องกันการกระเด็นนะคะ สูตรเคล็ดลับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวไปหน่อยหนึ่งนะคะ
อ่า นี่โซกยาเราล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
ล้างแล้ว
นี่สูตรคนยโสเลยนะ
แล้วก็โขลกให้มันพอบุบหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ
อือหือนี่เหรอ ไหนไหน โอ้มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศค่ะ
อ่า ลงไปเลยนั่น แซ่บๆนี่
แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวค่ะ
อันนี้เรากะกะเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กะเอานะคะ
อ่า
ประมาณลูกหนึ่งอะค่ะ
อร่อยแน่อือหือ สิ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะคะ
นิดหน่อยอ๋อ
นิดหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ
มีน้ำปลาร้ารสไหนเนี่ยดูสิ ว้าว
สูตรแม่บุญล้ำค่ะ
อ๋อแม่บุญล้ำนะ โอเค ว่าจะอร่อยแค่ไหนดูนะ ปื๊ดปื๊ด อีกอีกอืม ยัมมี่ยัมมี่
แล้วก็มีน้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อย โอเค
แล้วก็มีปูดองนะคะ
อ่า ปูดองของเรา
ปูดองนะคะ
นี่ เราล้างสะอาด ลวกน้ำร้อนแล้ว
ลวกน้ำร้อนแล้วค่ะ
แกะใส่ลงไปเลย อืม
แล้วก็
อืม
ใส่
รสนัว ผงรสนัวด้วยนะคะ นิดหน่อย ผงรสนัว
ผงรสนัวนิดหน่อยนะคะ
อ่ารสนัวนิดหน่อย โอเค แซ่บ อือหือ
ค่ะ
ดูนะ รสชาติหน้าตา ของเรา มีมะเขือด้วยนะ ถ้าจะใส่ เขือเปราะ อืม อืม
แล้วก็มีเม็ดกระถินด้วยนะคะ
โอ้ยทำไมต้องใส่เม็ดกระถินด้วยคะ เพราะอะไร
จะได้เพิ่มความอร่อยค่ะ
เหรอ โอ้ กระถิน เห็นไหม แซ่บ โอ้ ใส่เม็ดกระถินด้วย ดูสิ อืม นี่มะละกอของเรา ตำสดๆจากสวนเลยนะคะมะละกอจากสวนเลย
มะละกอ สับเสร็จนี่ก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็นนะคะนิดนึงมันจะได้เพื่อที่จะให้มะละกอมันกรอบนะคะ
อ๋อให้มันเย็นเพื่อให้ อ๋อ
อืม
โอเค
เดี๋ยววันมึงขายก็จะ มะละกอต้ม
เดี๋ยวดูนะ หน้าตาออกมาจะเป็นไง เราก็มาชิมด้วยกัน กินไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ว้าว หน้าตาน่ากินจังเลย อืม อร่อย นี่ เป็นไงคะ อืม very good
Very good
ว้าว yummy yummy
แซ่บ
อืม โอเค อ่ะ ตักออกมาใส่จานเลยค่ะ อืม นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานกัน เลย นี่ ตำกินแบบบ้านๆนะคะ แกมาเที่ยวหาที่บ้าน
ส้มตำยายวันหอมมาถึงนี่เว้ย
ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง นี่มาแล้วจ้า ส้มตำยั่วๆนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เรามีอะไรทานกันบ้างนะ มีส้มตำ มีผัดหอยลาย แล้วมีคุณเท้า ชิคเก้นด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนเลยเนาะ ทานส้มตำด้วยกัน อร่อย อ่า ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับ YouTube ช่อง Sunan Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ